เหลี่ยมทุกดอก
เหลี่ยมทุกดอกแล้วบอก
เฮ้ยมาแล้ว
มามาว่ะ
เหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกว่ารักเนี่ย ใช่ไหมล่ะคุณอะ
จริงจริง
โอ้โหผมเหลือ
ไม่ไม่ดักทุกดอกนะฮะ
เฮ้ยเฟิงหมิ
มัน
เขาเยอะกว่าเราอีกอ่ะไม่สน
ไปกดกดครับ
ชุดอะไรทำไมผมไม่เคยเห็นเลย
กดครับกด
อ๋
กดครับ
เป็นเป็นชุดแรอันนี้ชุดแร
อย่าโกรธผมเลยครับอ๋อไม่ใช่
น่าจะชุดซื้อหรือว่าก็ชุดแรประมาณนั้นสองสองอย่าง เปลี่ยนเสื้อดีกว่าเสื้อนี้มันดูเด่นเกินไปไปเอาเนียนประกบกลืนดีกว่า
เออหรือเนี่ยเปลี่ยนนี้รู้สึกสีนี้มันแบบแสบตาเกินอ่ะ
โอ้เซอร์มองแต่ปากซอย
อุ้ยไม่ทันอุ้ยไม่ทัน
โอเคดูแล้วว่าใครจะเจอโดนเป็นคนแรกนะครับ
เขียวแบบสะท้อนแสง
เพราะว่าไอ้เสื้อนั้นอ่ะสะท้อนดีจริงนะ
เนี่ยแหละเกมเนี้ยแหละที่เนี่ยเล่นแล้วแบบพี่เนี่ยเดินมาเคาะห้อง บอกว่าแบบเป็นอะไรหรือเปล่าก็บอกว่าไม่เป็นทำไมบอกว่ากรีดเหมือนมีคนตายเลย
เฮ้ยเอ้าหยุ่มหย่อยหยุ่มหย่อยมาตอนเจอห้อง
เลยล่ะว่าแบบคีย์บอร์ดพัง
โอ้หยุ่มหย่อยมาตอนเจอห้องโอ้
จบละ
โอ้ my god
โอ้
จบละ
อะไร
จบแล้ว
โอ้ชิบหายเกิน
โอ้แย่ว่ะคุณ
เนี่ยอาบน้ำไหนบอกห้านาทีเนี่ยสิบนาทีโอ้
โอ้
ยี่สิบจะหักยี่สิบ
เออยี่สิบเออว่ะ
ผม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 จับแล้วยี่สิบครับ
โอ้
เพิ่มอีกนาทีแล้วกันนะเดี๋ยวกลับมา
มีในนี้มีใครอยากกินคุกกี้กับนี้ไหมอ่ะ
คุกกี้เหรอ
เอามาให้ได้ก็กินครับ
คุกกี้
แบบแบบว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้เต็มดิสเลน
โอ้ย
เอ้ยเมื่อวานอ่ะเมื่อวานอ่ะมีอะไรจะเล่าให้ฟังด้วย ที่เนี่ยบอกว่าแม่เนี่ยมาตอนตอนที่เนี่ยไปเล่นเกมกับพิวเมื่อวานอ่ะไปไอ้นี่กันพิวเล่นสปายฟอร์นั่นแหละแต่เนี่ยไม่ได้ขึ้นไลฟ์ใช่ปะแล้วแบบ
คนเปล่าวะ
แม่มาเคาะห้อง แล้วก็คือเนี่ยก็แบบเขารู้แหละว่าไม่ให้พูดอะไรเลยใช่ปะ
อยู่กับผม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 แท็ปเปอร์แท็ปเปอร์
เออแล้ว อุ้ยน่ากลัวเออแล้วเหมือนเสร็จทีเนี้ยเนี่ยก็แบบว่าพูดกับเขาแบบเปิดประตูให้เพราะเขามาเคาะอันนี้ก็บอกว่าแบบอะไรอยู่แล้วเขาก็แบบเขาก็แบบพูดเสียงลมอ่ะคือเขาก็เข้าใจเราเออแล้วเหมือนเสร็จทีเนี้ยเหมือนเนี่ยก็บอกว่าเขาก็เหมือนชี้ไปที่โทรศัพท์ว่าโทรศัพท์เขาเป็นอะไรไม่รู้อืมเนี่ยก็แบบว่าไปรอไปรอแล้วเขาก็มานั่ง
โอ้
อุ้ยใครพามา
โอ้
โอ้โหแล้วแล้ว
ขอโทษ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 
แล้วเหมือนเสร็จทีนี้ใช่ไหมเหมือนเหมือนเขาก็มานอนรอแล้วก็ไม่จบเกมสักทีเออ
โอ้ตาไม่บอด
แม่แม่ก็แม่ก็นั่งรอเนี่ยก็แบบ อุ้ยจะเล่าจบไหมแล้วเหมือนเสร็จ
โทษทีครับ
เอ้ยไม่ไม่ไม่
ฟังอยู่
เนี่ยแบบกลัวแล้วเหมือนเสร็จทีนี้เขาก็นอนรอบนเตียงไม่เอาดีกว่า เออแล้ว แล้ววันเนี้ยก็นอนเขาก็นอนรอเนี่ยบนเตียง เออแล้วเหมือนเขาอ่ะก็ชอบเล่น TikTok ที่เนี่ยบอกว่าม้าร้องเพลง TikTok ได้หมดเลยแบบให้ฉันเป็นแมวตัวโปรดและเนี่ยก็ไลฟ์อยู่ใช่ปะคือบอกให้เขาเงียบเขาก็เงียบนะ แล้วเขาก็นั่งเล่น TikTok แล้วแบบเขาก็เลื่อนไป แล้วเพลงมันก็ดังขึ้นมา แต่น่าจะแบบไม่ได้ยินในไลฟ์พิวหรอก อุ๊ย
ไม่ได้ยิน
ผมเป็นคนออกจากตู้มา อุ้ยเรียบร้อย
อุ้ย
ขาขาดเลย
โอ้ถาบแดงเชียร์
เออ แล้วแบบเหมือนมันก็เป็นเพลงไอเนี่ย เคยฟังไหมธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราดมโบยบินขับพอเจมันฟินฟินฟินเออแล้วเนี่ยก็แบบหันไปมองแรงใส่ว่าแบบบอกให้เงียบนะ
ค่ะ
แต่ตัวเองนั่งเล่น TikTok แล้วมันเป็นเพลงแบบปั่นๆน่ะเคยฟังใช่ปะ
เคยฟังไม่ใช่ว่าเนียจังแบบชอบเหรอเพลงแบบเนี้ย
ไม่แต่แม่เปิดแล้วก็มันออกไลฟ์แบบขับพอเชแล้วมันฟินฟินฟินอยู่ข้างหลังเนี่ยเนี่ยหันไปมองแรงอ่ะ แล้วเขาก็แบบรีบปิดเลย ตลกอ่ะมามาชอบเล่น TikTok
มีเนี่ยมันได้วางแถบไว้ไหม
เอ็นดูคุณแม่ค่ะ
มีรูนนะครับ มีรูน
โอเครับทราบอุ้ยเดี๋ยวไม่ตัวเนี้ยเป็นงี้วะ
อ้าวดึงผมดึงผมก่อน
ไม่ไม่ไม่เอ่อกำลังอึ้งอยู่ว่าทำไมตัวเนี้ยมันเป็นงั้นวะ
คุณแม่ออกจะน่ารัก
เฮ้ยเสียงหัวใจเด้งอยู่กับผมอยู่กับผมอีกแล้วคุยแล้วเหรอ
แม่ชอบเล่น TikTok แม่ใครชอบเล่น TikTok บ้างไหม
ไม่มี
อันนี้ไงผมเลย
ก็แม่นี้ค่ะ แม่แม่นี้ก็ชอบ
แม่ผมก็ชอบนะดูละคร
อยู่กับผมอยู่กับผม
อะไรแบบเนี้ย
คอยคุยครับ
อยู่กับผม
เอาเอา
แม่นี้เล่นเอาวีแล้วรู้เปล่า
จริงปะเนี่ย คุณแม่
ยังเดือด
ทั้งครอบครัวเลยแบบพ่อพ่อเลี้ยง
ไม่แล้วใครไม่รู้ว่า
นี่เลยเนี่ย
อ๋อวางแถบ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมา
ผมหลุดนะผม
มันมามันมา
จุหลุดจุหลุดไปไหนไปไหนเราไม่รู้ไปไหนไม่รู้
มาหาผมมาหาผม
โอเคครับ
เนี่ยเข้าตู้ไปแล้ว
เว้ยเลย
นะผมบอก
เขาไม่เห็นคุณนะเมื่อกี้
จูห้าเครื่องอ้าว
เนี่ยผมบอก
พุทธังบังตาสังฆังบังตา
ว่า
ใครอยากเล่นกันเนี่ย หาตู้เยอะๆเปิดตู้เยอะๆเวลาเล่นกันเนี่ย
ผม
ถ้าเป็น killer
เจอแน่
พอเนี้ยเข้าตู้เท่านั้นแหละ แบบสังฆังบังตาพุทธัง
แต่
อะไรนะสังคังบังตา
ไม่เห็น
เอ้ยสั่งครั้งของตา มันมันบทนี้เหรอ
ไม่น่าไม่น่าใช่นะ
ใช่
พระพุทธเจ้าไม่ได้น่าไม่น่า
จะจะได้ไม่เห็นไง แบบ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมจะช่วย
เกาอยู่
โอ้โห
เดี๋ยวเนี่ยเอาไปช่วยเดี๋ยวเนี่ยเอาไปช่วย
เอาอยู่ด้วย
เขาไปแล้วใช่ปะไปไกลยัง
ยัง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 แป๊บนึงรอก่อน
เธอเดินไปไกล
ไปแล้ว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 
เฮ้ยมีคนออกจากตู้มา ผมเห็น
เงี้ย
มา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 
มา
นี่เคยเห็นใน TikTok อะที่เขาแบบ
พี่
คนอังกฤษหลอกฆาตกรว่าเออในตู้อะมี
โอ๊ยทำไมมัน
แบบเปิด
อ๋อฮิวเองเหรอ
พี่เองพี่เองพี่เอง
อ้าว
เดี๋ยวพี่ปิดดิทัดด้วย
อืม
เดี๋ยวจะปั่นให้ได้สักเครื่องหนึ่ง
ปั่นปั่นปั่นเลยปั่นเลยเอ้าแล้วเครื่องเนี้ย ไม่ปั่นหรอ
เครื่องไหน
เครื่องเดิมไหมไอ้ที่
อ๋ออยู่กับผมอยู่กับผมอีกแล้วอยู่กับผมอีกแล้วเป็นเป็นเชี่ยอะไรกับ
โอ้โอ้โห
กู เดี๋ยวผมอยู่อยู่กับผม
ตามเนียหรือเปล่า
ไม่นะไม่ไม่ไม่รู้อยู่กับใครละมันมันมัน
โอ้อยู่กับเนียเนี่ยแหละ
เอ้ามันที่มัน
เนีย
บล็อกอยู่บล็อกอยู่ครับบล็อกอยู่บล็อกอยู่
เนี่ยเนี่ย
เออมาเป็นคู่เลยทีนี้
โอ้ยเสียไหมแม่แม่ทั้งแม่
ดีนะรอบนี้มีแค่เสียงไม่มีเสียงคีย์บอร์ด
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาหาที่ที่เดิมนะเนี่ยมาหาที่เดิม
กดแคปปัง ที่เดิมเหรอที่เดิมอะไรล่ะเขาไล่เนียอยู่แป๊บนึง
อ๋อเหรอ
ไป
บุญมีแต่กำบัง
เอด้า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 หลังหลังหลัง
จริง
ครับผมครับผม
เอค่ะ
อุ้ยเห็นอะไรแดงเถือก
ไปช่วยเนี่ยไปไปช่วยเนี่ยไปช่วยเนี่ย
หลังปาดไม่นะ
ไม่นะ โอ้บุญมีแต่กำบัง
ว้าย อุ้ยโทษทีครับ
น้ำเมื่อกี้คือโผล่มาเลยอะ
ไอ้เฮียโดนแถบไอ้สัส
โอ้
ล้มกันหมดครับผม
ขอร้องขอร้องขอร้องเรียบร้อย ไม่อยากเชื่อเลยว่าโดนแท็ปเปอร์
ลุกทันเลย
ตัวเดินดินกินข้าวแกงไม่อยากเชื่อ
เนี่ยข้ามาหาพี่
แป๊บนึงนะเนี่ยกำลังฟื้นตัวอยู่วิ่งมาแล้วแตะเลย ไปฮะอุ้ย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 
มามามันเห็นพี่
มันไล่เนี่ยครับไล่เนี่ย
โอเคเลยเนี่ย
โอ้โหโอ้โหเป็นไรเนี่ยเป็นไรกับเนียวะเนี่ย
เขา
เสื้อสีแสบตา
เรียบร้อย
บอกแล้วให้เปลี่ยน
เป็นชัด
บอกแล้วให้เปลี่ยน
ไปเดี๋ยวพี่ไปไปนี่เพื่อนกันนะแล้วผมไปหาปั้นก่อน
ไปดิสแถบไปตรงบ้านเล็กหน่อย ตรงไม้น่าจะมี
โอเคครับ
อยู่เฉย
เนี่ยจะโดนจ้วงแล้วอ่ะ
เนี่ยแหละรอบสอง
นี้ก็ต้องเป็นแฟน
ผมไม่เห็นนะหรือว่าตาผม
โอเค น่าจะไม่มีน่าจะไม่มี
เป็นแม่เธอแล้วเปล่า
ไปเช็คดู
กว่านั้น ก็ต้องเป็นแม่เธอแล้วเปล่า
ไม่โหดจัง
อยู่เลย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 
ล้อเล่นล้อเล่น โอ๊ย
ลุกทำไมล่ะ
หนักขนาดนี้
ต้นเนียลุกทำไมล่ะ
อะไร
เออ
เออเกาหลัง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 
ตรงนั้นแหละดีมากดีมาก
เนี่ยเนี่ยอย่าเอาหูหัวมาถูตรงนั้นเนี่ยดิไม่ดี
ฮิว
เดี๋ยว
โอ้ยฮิวเลย
เออเกาหลังให้กันเกาหลังเออหาเก็บ
มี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 มันเจอละมันจะเจอละ
เมื่อกี้นี้จะพูดว่าหาของตอนนี้ไม่พูดว่าหา แดงอ่ะ
แต่เด็กผู้ชายน่าจะไม่มีใครเคยเป็นเหาหรือเปล่า
เนี่ยไปช่วยเนี่ยไปช่วยเพื่อนก็ได้นะ
มี
หารูนครับ
มีไหมคุณโกเป็น คุณโกเป็นหรือเปล่าเหาตอนเด็ก
ๆตอนเด็กๆก็ต้องเป็นกันไหมถ้าแบบว่าอยู่ในสถานที่แบบ
อยู่กับผมแต่มาไม่เห็นผม
ไม่เป็นนะ
โอเคเนี่ยเนี่ยช่วยเพื่อนเดี๋ยวพี่ปั่นไฟ
เป็นสุนัขบ้านนี่นับไหม
เลย
เดี๋ยวพิษสุนัขบ้าถ้าเป็นแล้วคุณรอดชีวิตด้วย
อยู่กับผมบ้านเล็กอยู่กับผมบ้านเล็ก
นี่แหละไปกัดกับหมา
โอ้ยก็เอาไปสักแผลหนึ่งละกัน
กับหมา
ได้ไปหนึ่งแผล
ผมชี้ออกบ้านเล็กนะผมหาไม้ไม่เจอ
เอออยากเป็นฆาตกรมาตบเนียจังเลยเว้ย
อุ้ย
อุ้ยเขาอยู่แถวนี้หรือเปล่า
อุตส่าห์จะเอา
ไม่ไล่ผมไม่ไล่ผมนะ
มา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 หาพวกพี่มา
เหมือนจะโอเค
เจอรูละเจอรูละ
รุ่นรุ่นอยู่ตรงพี่เหรอ
ก็จัง
กำลังแก้อยู่
ใครวิ่งไปหามันก็ได้เลยปั่นไฟให้
ว้ายไม่น่าเลยมีเสริงมีแทงหลังไหม
แก้อยู่แก้อยู่แก้อยู่ เพื่อนน่าจะแทงหลังน่าจะหมดละถ้าเวลานะ เพราะว่าแตกเครื่องไปด้วยแทงหลังก็หาย
นี่ไงแล้วรุนแตกเลยแค่นั้นแหละ
โอเค
เอ้ยมาหาเนี่ยปะเนี่ยไม่
ไม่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 มันไปมันไปเอาแท็บ มันมาหาพี่
ช่วยช่วยช่วยหน่อยแม่
โทษทีเอาย่องไวมาจ้าไม่เห็นหรอก เดี๋ยวช่วยเอง
โอเค
ช่วยไปละ
อืม
ดูดีๆแล้วตรงพื้น
เนี่ยยอดนักขัน
เฮ้ยเสียงหัวใจเด้ง โอ้อยู่กับฉันครับบ้านเล็กครับบ้านเล็กครับบ้านเล็กครับ
หัวใจเต้นแรง
อะไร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 
หัวใจเต้นธรรมดาหัวใจเด้ง
บ้านเล็กครับบ้านเล็กบ้านเล็กบ้านเล็ก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเครื่องระเบิด
เนี่ยมาตกใจอะไรเนี่ยโอ้
ผมขอผมขอด้านเล่นบ้านฟ้านะ โอ้เฮียตะยักอือหือตะยักคมคม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อันนี้ขออนุญาตยอมรับได้ไหมว่าในไลฟ์อะตกใจเสียง donate หนักมาก
ตกใจมาก
บรรยากาศ
หายครับหายหายหายหลุด
ไอ้คุณดูว่าตกใจเสียง donate
มันไม่มีอะไรน่าตกใจไปกว่าเสียงฟิวจังพีทแล้ว
เออก็จริงนะ ขนาดขนาดดูแป๊บหนึ่งก็คือยังตกใจเลยนะ
มัน
กระต่ายกรีดสิงโตคำราม
ก็ว่าอยู่ทำไมถึงไม่ยอมเล่นเกมผีสักทีอ๋อแค่เด็ดขนาด Dead by ขนาดนี้ถ้าเจอ jump scare จะขนาดไหน
เคยพี่เคยเล่น Ghost Watcher อยู่
ก็เคยก็เคยเห็นอยู่เคยเห็น
อ่ะเล่น
นี่นี่
แต่
มันมีผีตัวใหม่มาด้วย
ก็ใช่ไงผีใหม่มาแล้ว
น่ากลัวเนาะ
เอ่อบอกตรงๆด่านใหม่งงงงแบบงงหายพี่ไปเล่นมาละ
อ๋อ
อ่าถ้าว่าทุกทีอ่ะไอถ้าเป็นด่านอื่นๆอ่ะมันจะเป็นอุณหภูมิบอกว่า อาร์ สี่ บวกสี่สิบห้าลบประมาณนี้อะไรเงี้ยไม่ครับด่านใหม่ไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับ มันมันจะบอกว่าหนาวมากปกติร้อนมากมีอยู่แค่นั้น
อืม
มันหาพี่
ถ้าเอ๋ใครอ่ะไม่เห็นหรอกแท็กไปก่อน
เจอเอตัวเองใครอ่ะ
เอ๋
ปันอยู่ครับ
ใคร
มันไล่พี่
จานแดงก็มา
สวัสดีครับท่านผู้เจริญ
เฮ้ยอะไรวะ
อุ้ยอุ้ยตรงนั้น
เดี๋ยวพี่เล่นเอง ปั่นเลย
นี่เอาว่าคิดเล่นเองจังหวะนี้
เขาบอกว่าชั่วโมงนึงยังไหว
มัน มัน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 ไม่ไล่ละมันไม่ไล่ละ
มันไม่ละ
อยู่อีกฝั่งครับเนี่ย
มา
มันงอนละ
บอกเลยลุมยัด เดี๋ยวหัวใจเด้งนะมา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 มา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 
เล่นรถเมล์
ไม่ไรผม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 
มามามา
มันโซนเครื่องแล้วไม่นะ
มันไม่เจอหรอกทำไมทำไม killer ถึงไม่ชอบเปิดตู้
เพราะว่ามันเสียเวลา
เออเสียเวลาเสียเวลาเสียเวลาใช่เสียเวลาแล้ว
เพราะว่าไม่คิดว่าจะมีใครอยู่ในตู้เหมือนกัน
ก็จริงก็เออก็ใช่ส่วนหนึ่ง
ก็จริงครับ
ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่
ยกเว้น
อันตรายอยู่ดีเอาจริง
ก็อันตรายที่สุดอยู่ดี
เมื่อกี้
เอาเรียบร้อย
อันตรายอย่างนี้ไง
แท็บเปอร์
คือเมื่อกี้คือแบบเนี่ยเมื่อกี้คือ shot feel มากเนี่ยกำลังจะแบบยังพูดไม่จบโผล่มาเข้าตู้ตกใจ ลุ้นแทน
ไม่ได้
เพื่อนน่าจะตายละเพื่อนน่าจะตายละ
โอเคเรียบร้อย
มันมามาเดินมาหาพี่
บ้านอยู่ครับ
เรียบร้อยที่แปลว่า
ไปเรียบร้อย จะมาหาเนี่ยไหมเนี่ยไม่งั้นจะปั่นต่ออุ้ยระวังนะตรงนั้นน่ะใครวิ่งไปมี killer อยู่
พี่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 
อุ้ย
สู่คิดในวันที่ดี
เอ้าชิบหายแล้วพี่ชาย
เออมาด้านหลัง
แล้วฮิต
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยแขวนปุ๊บเดี๋ยวได้ช่วย
เฟสแรกเฟสแรกอยู่
ไม่นะจอมโจรคิดของเรา
คืนนี้ก็เสร็จแล้วคืนนี้ก็เสร็จแล้ว
เป็นเป็นครั้งแรกที่พี่เพิ่งเคยได้ยินคำนี้ว่าจะมาช่วย
ไปเล่นไปคนนี้ของจริงวางแถบ
เออมันมันวางแถบ
ปะ
มันมันวางแถบที่เดิมอยู่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มา ไล่เปล่าไล่เปล่าเพื่อนมาหาเปล่า แล้วโดดดังด้วยแค่นั้นแหละพลิกไฟด้วย
ไปแล้ว
อยู่กับผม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 
ไปแล้วเนี่ยไปช่วยละ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยระวังแถบตรงไม้นะ
ตรงไม้
เออเออ
นี่ต้องอ้อมไหนเนี่ย
นี่นี่มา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 เลยมาเลยมาเลยมาเลย
โอ้โดนโดนแผลหนึ่งแน่นอนนะตรงนี้โอ้โหงานตีคมคม
มาฮิวพี่เลยพี่เลย
ขออนุญาตเล่นบ้านเล็กนะครับขออนุญาตเล่นบ้านเล็ก
แต่คิวกินขาเลยนั่งท่าท่าขัดสมาธิโอ้โห เนี่ยเดี๋ยวนะ นี่เจ้าไม่ปั่นไฟไม่ปั่นอะไรเลยเหรออีกาขึ้นหัวอย่างเงี้ย
อยู่กับผมโอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
ไง
อยู่กับผมครับมันอุ้มผมนะครับไอ้เหี้ยมันเอามีดแตงโม
อยู่กับผมอยู่กับ
เนี่ยไปเนี่ยเนี่ยไปปั่นไฟด้านหน้าพี่เลย ปั่นไฟด้านหน้าพี่เลย
จะไปช่วยได้ใช่ไหมน่ะเนี่ยจะได้ช่วยเครื่องนี้ต่อ
ไปหาเนียนะเจอเจอคู่เลยนะเจอคู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดินกำลังนั้น
เก็บแถบ
พี่ทำลายแถบเลย รู้อยู่
เดินมาแบบดุดันไม่เกรงใจใคร
มันวางแถบไว้หน้าตู้นะมันวางแถบไว้หน้าตู้นะ
มองอยู่มองอยู่มองอยู่
เห็นเนียป่ะเห็นเนียป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปช่วย
เอ้ยผมผมไม่เห็นแต่
โอเคมันไปแล้ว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 
เนี่ยเข้านะ
ไปแล้วมันไปแล้ว
น่าจะได้
เข้าเลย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 มันมันไปไล่วางแถบอยู่เอ้ยมันกลับไปมันกลับไปมันกลับไป
เดี๋ยวชมได้เดี๋ยวผมรับให้
หัวใจเต้นแรง
ผมมีทางหลัง
ไปดิไปดิ
ผมรับให้ผมรับให้ เจอใครเจอใคร เฮ้ยหลังเพื่อนไล่เป้าฆาตกรไม่ไล่ด้วยแล้วไล่เนียไงตัวตึง Dead by
ตามเนียปะเนี่ยผมจะเต้น
โอ้ตายแล้ว
มีเมื่อกี้ผมผมได้
อยู่
ไม้ไม้มาเล็กไปแล้วนะ
เขาสัมผัสได้ว่าเนียคือราชสีหัวหน้ากลุ่มต้องเอาจัดก่อน
มันไล่พี่มันไล่พี่มันไล่พี่
สีเสื้อมันเห็นชัด
มันไล่พี่
เสื้อมันแดง
สีเสื้อเหมือนเสื้อกีฬาสี
เนี่ยอยู่ไหนเหรอ
มันแดงแรงฤทธิ์
ฮิวผมหน่อยได้ไหม
เนี่ยอยู่ตรง
เสื้อเขียวขนาดนี้นี่ผมมองไม่เห็นได้ไงวะเนี่ย
มันไล่พี่อยู่
สีเสื้อนี่มันหน้าตามจริงเลยอ่ะ
ไปหาไปหาเครื่องปั่นแล้วกันให้เนาะเดี๋ยวให้คนนี่คนจู
อุ้ยสีเสื้อเนี่ยออกจะเนียนเนี่ยแบบโอ้โหแบบนี้มีแต่ยาก
เขียว
ดูซิว่าจะได้ขนาดไหนกันเชียววะ
ตัวเดินนี้กินข้าวแกงมาตู้พี่ไหนแล้ว แต่ตู้ผมได้นะ
ไหนมีเครื่องไหนอีกเนี่ย
มีตรงไอ้ตรงที่พี่โดนแขวนไง
เนี่ยมันผมไปช่วยผมไปช่วยผมอยู่ใกล้อยู่ใกล้อยู่ใกล้
เนี่ยมันกลับไปแล้ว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 
เอ้า เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครโดน
พี่นิดถับพัน
โอ้โหเดินติดแถบกันละนาว
อุ้ยเหมือนว่าจะเจอฉันนะฉันขอเช็คดูว่า
ไม่ไม่ไม่มาไล่พี่
โอเคครับงั้นผมกลับไปปั่นเครื่องเดิมนะ
อ่าปั่นเลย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 
ฝากด้วยความหวังหมู่บ้าน
เนี่ยไงความหวัง
โอ้ยังมีอยู่อีกเหรอ เอ้ย
นี่ไงเนี่ยแบบปั่นไวมาก
สวัสดีครับ
เปิดเกมมาทีเจอเสื้อสีเขียวเขียวน่าไล่จริง
ๆยังไล่พี่อยู่
โอเคครับ
มันจะมีสีแดงกับสีเขียวระหว่างสีเขียวกับสีแดงอันไหนน่าไล่กว่ากันคะ
เดี๋ยวคิวก่อน
สีเขียว
มามาเนี่ยเนี่ยมามามา
โอ้ยอุ้ยเนี่ยโดนแน่เลย
มันมันมันไปทืบเครื่องนะมันมันไม่ได้ผมกับเนียนะ มันเหลือสองเครื่องใกล้อ่ะแม่งทำไงดีวะน่ะ
เอ้าชิบหายแล้วฮิวเสร็จพอดีแล้วเปิดลมไม้สวยไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยเฮ้ยมันเห็นป่าวะเฮ้ย
ไม่ปีไปหนึ่ง
ไม่ใช่ละ อยู่ในตู้
ดูเช็คหน้าต่างก่อนมีไม้ไหมไม่มี
ทำไมทำไมเหมือนใกล้เนี่ยเลยอ่ะ
ใช่ใช่เนี่ย
มันโซนได้แล้วไงมันเหลือเครื่องหนึ่งมันโซนได้แล้ว
มันเครื่องสองเครื่องเครื่องอยู่ใกล้กันจัดแล้ว
น่าจะเห็นแล้ว
โอ้เนี่ยล้มแล้วผมรอผมผมไม่นี่แล้วกัน
มันมีเนิร์ดคนลิงหรือเปล่าเนี่ย
ทำไมอาวุธเขาดูน่ารักจัง
มัน
แตงโม
อ๋อมันช่วง
มัน
ช่วงมันมันช่วงวันคริสต์มาสช่วงวันคริสต์มาส
อ๋อตอนตอนแรกนึกว่าวาเลนไทน์เห็นชมพู
ไม่นะ
ไปหาพี่ไปหา
อะไรพี่
ไม่รอด
หาแล้ว
ไม่นะ
โดนจ้วงส่งวิญญาณ
เรียบร้อย
มันโซนสองเครื่องนี้ทำไงดีวะพี่
ได้สักที
ผมไปตายแล้วหาแล้วหาท่อไหม
แล้วแต่ เดี๋ยวไปปั่นเลยก็ได้เดี๋ยวเล่นให้
โดนบูชายัน
แล้วผมปั่นต่อหน้าต่อตามัน
ไปเลยได้มันมันกลับไปละมันกลับไปละมันไปเครื่อง
อ้าว
เอ้ยตายยาก
มาเจอพอดี
อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผม
บดทันด้วยโอ้
เออไป
จังหวะนี้ยังไงเล่นบ้านเล็ก
อ้าวยังไงแม่สาวเดสแดง
เออเออ
ว้าไม่มีไม้เลยชิบหายแล้วน่าจะล่วงแล้ว
หมดแบบโอ้โห
เอาเอาไม่ไล่นะไม่ไล่นะไม่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่
มันกลับมาดูเครื่อง
ทรงผมอย่างนี้แถวแถวบ้านนี้เรียกว่าหนูหิน
หนูหิน
ฮะเฮ้ยเฮ้ยไม่ไล่กับเฮียแล้วอ๋อ
กำลังสู้ๆปัดในครึ่งจะครึ่งหนึ่งแล้ว เอาเชื่อเลยว่าตอนนี้แต้ม
กลับครับกลับกลับกลับ
เยอะเยอะชิบหายละ
ใช่ไฟฉายไล่
ตอนนี้มันยังมีไม้เหลือสักแผ่นหนึ่งไหมอะ
มีมีมียังเหลืออยู่มาหาพี่มาหาพี่
เขาทำลายไม้หมดเกือบหมดแมปแล้วหรอคุณ
น่า
ก็ มาเดินหาผมอยู่ ไปละ
รอ รอตายาคูดาว ฆาตกรอยู่ไหนวะอุ้ยเอาไอ้เหี้ยเอ้ยสนุกละ
โด
โอ้โห
น
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
มาพี่
โอเคครับ
ไม่ไม่มัน
เย็นกันอยู่ไหม
ไม่อยากเชื่อเลย แท็ปเปอร์
มันเล่นมันเล่นโซนเครื่องมันเล่นโซนเครื่อง
น่าเกลียดอ่ะ
มันโซนมันมันโซนเครื่องมันโซนเครื่องไอ้ใกล้เสร็จ
วิ่งมาแล้วอุ้ย
ขับออนดิ
เขาล่อบาทา
ไล่อยู่ไหม
เขาล่อบาทา
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอเคผมกลับซ้ำ
เอาเขาไม่ตาม
ตาม
เอา
ตามตามตามไปตามละ
อ้าว อ้าวว่าไงไอ้หนุ่ม
ชาร์จ stamina
อยู่กับผมนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนโดน
อ้าวเรามีตุ๊กตายากไปแล้ว
อยากได้แม่สาวเดสแดง
กระแทกหน้า
ไม่ไม่แขวนนะไม่แขวนอ้าวสนุกละ
ว่าไง
เหมือนรู้เหมือนรู้อ่ะ
เขาอยากได้แม่สาวเดสแดงก่อนสวยเกินไป
อืม นอนจมกองเลือดอยู่แม่สาวแน่
แดงเพราะเลือดไม่ได้แดงเพราะสี
อุ้ยอุ้ยมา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 
อ้าวเรียบร้อย
เฮ้ยเดี๋ยวนะตอนเดินทำไมมันไม่มีวะโอ้โห ตอนเดินมามันไม่มีขึ้นตอนเดินมามันไม่มีขึ้นปุ่ม ได้แต้มอิ่มหนำสำราญละ
เอ้ย สู้ชีวิตจัดอะ
ไม่นะ
โอ้
เจอแต้มเยอะแล้ว
โดนจวง
มาหยุมมาเข้าเกมมา
ฮะ
เข้าเกมมา
โกสี่นี่ถ้าเกิดไม่มีใครลงเราได้เลยนะโอ้โหโดนห้อง วี ไอ พี โอ้โห
เฮ้ยเนี่ยขอขออวดหน่อย
อวดหน่อยครับ
อวดคุกกี้ค่ะแบบคุกกี้นุ่มนุ่มมากเลยอะแบบ so soft มาก แบบว่า อ่าจะเป็นคุกกี้ช็อกโกแลตชิพค่ะ so soft มากแบบว่าปาหัวหมาที่หัวหมาแตกเลยอ่ะฟังเสียงนะคะฟังเสียงค่ะ
เนี่ยไงเอาไปเอาเอาไปขู่หมาที่มันร้อง <laughs> ที่คุณนิชาว่าหยุดร้องนะ
เอาว่ะไอ้เหี้ยแต้มสามหมื่นโอ้โห
มามาอันนี้เกมท้ายแล้วเดี๋ยวเราไปเล่น Spyfall กัน
เกมท้ายกูฆ่ากันเองนะ
เฮ้ย
มีห้าเปล่ามีห้าก็กดห้าเนี่ยแหละ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เป็นฆาตกรเดี๋ยวพี่ไม่ใส่ perk ไปก็ได้
โอ้โห
เฮ้ยพูดเองนะ
เฮ้ย
พูดเอง
เอาว่ะ
ได้ แต่ใส่ add-on แค่นั้นแหละ
พี่จะเล่นตัวอะไรครับ
อ่อน add-on แดงอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่ add-on แดงไม่บางบางอย่างมันไม่จำเป็นจริง
add-on แดงรูปหัวกะโหลกอ่ะ
ๆ อ๋อ อันนั้นเอาไปอยู่แล้ว
เออนั่นไง
นั่นแน่
โอ้โหโมนี้เหรอ
มามามาเดี๋ยวให้
add-on แดงแบบเจ็บ
เดี๋ยวให้เนียเชิญเรื่อง
มีใคร add มาไม่เห็นมีใคร add มาเลย
พี่นะ add ไปแล้ว
ๆเออ add ไปใน Discord
add ไปใน Discord
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว add ในเพื่อนในเกมได้
เอาเดี๋ยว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 สร้างให้ก็ได้เดี๋ยวเชิญเดี๋ยวให้คนตามมาก็ได้เดี๋ยวสร้างเดี๋ยวสร้างเข้ามียุ่งเยอะเชิญก็ได้
เราเล่นกี่คนเนี่ยตอนเนี้ย